โอเคครับ ก็ ยินดีต้อนรับสู่ BiGBoZz Channel อีกครั้งนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาทำการแนะนำระบบ ของตัว mod เอฟ สิบแปด Super Hornet นะครับ Beta ก็มีอัปเดตมาสักพักนะครับ ก็ประมาณเป็นอาทิตย์ละ เนาะก็เป็นในเรื่องของปุ่มที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ไม่ว่าจะเป็น Position Light Formation Light นะครับ ตัว เบรกนะฮะตัว Parking Brake เบรกล้อนะครับ ตัว Drop Tank นะครับ ตัว ระบบ Air to Air Radar Sensor นะครับ Air to Ground นะฮะ แล้วก็ระบบ ปรับ Tuning ตัว Tacan นะครับ ระบบ Navigation ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ หน้าปัด เอ็ม เอฟ ดี ตรงกลางที่สามารถใช้ได้แล้วนะครับ ก็จะมาสามารถดูเปลี่ยนโหมด ต่างๆได้นะครับ สามารถเลือกได้เนาะ สามารถ setting ได้นะครับ โอเค ไปเดี๋ยวเราไปเริ่มกัน นะฮะ ก็ เบื้องต้นนะครับ ในเรื่องการ Start Up ผมจะไม่สอนแล้วนะครับ ทุกท่านน่าจะ ใช้เป็นแล้วทราบแล้วนะครับ โอเค โอเค ตอนนี้เราก็ Start เครื่องเรียบร้อยนะครับ ในระบบที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ย อันนี้พูดในเรื่องของตัว mod เอฟ สิบแปด นะครับ จะไม่เกี่ยวกับในเรื่องของ ระบบ ไอ ที ซี System ตัวนี้จะไม่ใช่นะครับ แต่มันสอง mod เนี้ยจะมีความเชื่อมกัน ไอ ที ซี คือระบบ นะครับ ส่วน เอฟ สิบแปด Super Hornet เป็น mod ตัวเครื่องนะครับ ซึ่ง ผู้พัฒนาก็ ตัวระบบ ไอ ที ซี เนี่ยก็ใส่เป็นแบบ ไอ ที ซี ย่อมๆ เข้ามาใน mod ตัว เอฟ สิบแปด นะครับ สามารถใช้ได้ compatible กันนะครับ เชื่อมโยงกันนะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาตั้งค่าในระบบ navigation นะครับ ที่เพิ่มขึ้นมา เนาะ เบื้องต้นเราต้องตั้งค่าใน setting นี้ก่อนนะครับ ค่านี้คืออะไร นะฮะ ตอนนี้ผมวางเรือ นะครับ ไว้ตรงจุดนี้พิกัด สองสามสามศูนย์หนึ่งสี่ นะครับ ในสมัยก่อนที่เราบินเนี่ย ในเซิร์ฟนะครับ เวลาจะมองหาก็คือเราต้องหา position ของตัวเครื่องเอง แล้วก็คอยเปิดแผนที่ดูนะครับ อตอนนี้ เราสามารถ fix waypoint นะครับ ในการที่ไปที่ Data นะครับ สร้าง section ของ waypoint ก่อน นะ ปึ๊บ กด next นะครับ ก็จะเป็น waypoint หนึ่ง กด ยู เอฟ ซี นะครับ ขึ้นมาก็จะเป็น ตัวหน้าปัดตรงกลางนะครับ พิกัด ของเรือ สองสามสามศูนย์หนึ่งสี่โอเค ใส่ key เข้าไปสอง สามสาม ศูนย์ หนึ่ง สี่ position อ่าตอนนี้ก็เป็นสองสามสาม ศูนย์หนึ่งสี่เรียบร้อย ถ้าสิบหลักได้ยิ่งดีครับ จะมีความแม่นยำมากขึ้น ใส่ความสูงของเรือขึ้นไปน่าจะสูงประมาณสิบห้าเมตรครับ โอเค เรียบร้อย ตัวนี้คืออะไร เป็นระบบนำร่องแบบ TACAN นะครับ TACAN หรือจะเป็น ไอ แอล เอส ของ เหมือนใน ดี ซี เอส หรือในเครื่องของจริง ก็ได้ แต่ยังไม่สมบูรณ์นะครับ ก็น่าจะมีการพัฒนามากขึ้นกว่านี้ในอนาคต นะครับ ช่วยอะไร ระบบ TACAN ใน ดี ซี เอส หรือของจริงเนี่ย จะเป็นการจูนคลื่นความถี่ คลื่นความถี่นะฮะ เข้าหากับตำแหน่งของ สนามบินหรือเรือหรือ เอ ที ซี นะครับ จะมีเสาสัญญาณอยู่จูนคลื่นความถี่ให้รู้ว่า position อยู่ตรงไหน นะครับ ความสูงเท่าไหร่ ทิศไหนนะครับ ในการช่วยนำร่องในการ landing ลงจอด หรือในการค้นหาได้นะครับ โอเค เมื่อเราใส่ค่านี้แล้วเกิดอะไรขึ้น เปิดหน้านี้ครับ อ่าไม่เห็นมีอะไรเลย ดูในกรอบตรงนี้นะฮะ จะมีสี่เหลี่ยมๆอยู่นะ ผมกดตรงนี้ ผมเลือกไปที่ waypoint หนึ่งนะครับ เราเลือกได้ อ่า นี่ waypoint ศูนย์นะครับ อ่า position นี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนาะ อ่า next ไปอีก waypoint หนึ่ง เห็นไหมครับ ตัว มีไกด์ลูกศร จะมุ่งหน้าไปยัง waypoint ที่เราทำการ add เข้าไปนะครับ ทิศทางไหน อันนี้คือเครื่องเราหันไปทางนี้นะครับ แต่ waypoint ที่ถูกเป็น guideline เนี่ย ชี้ไปทางนี้แล้วอ่าโอเค ลองปรับใหม่ได้ครับอ่าศูนย์ศูนย์คืออ่าไม่มีอะไรเลย เหนือใต้ธรรมดา นะครับ เราอยู่ใน position นี้แล้ว โอเค ไปที่หนึ่งปั๊บ แล้วก็ ดี หก นะครับ สี่เหลี่ยมๆหายไปแล้ว จะไปอยู่ตรงนี้แทนนะครับ จะนำเราไปยัง position นั้น หัวเรือ หัวเรือหันไปทางนี้ องศา น่าจะ หก อะไรวะเจ็ดสิบป่ะหกสิบเจ็ดสิบ ศูนย์หกศูนย์ได้ เราก็ ทำการ เซต เดี๋ยวจะมีตัวองศานะครับ ในการจูนตัวนี้ปุ่มนี้เพิ่มขึ้นมา กดค้าง เห็นไหมครับ ตัวเลขวิ่งแล้ว กดค้างอยู่นะครับ ศูนย์หก ประมาณนี้ก็ได้อ่าเป็น guideline แล้วกัน เป็นองศา heading นะครับอ่าเพื่อนจะเห็นและเห็นเส้นเนาะ โผล่ขึ้นมา อ่าเดี๋ยวผมทำให้ใหม่ กดค้างปุ๊บ เห็นไหมเส้นมีการหมุนนะครับ ปรับเพิ่มดูที่เส้นนะครับ เส้นมีการหมุน อ่า โอเค เป็นการ guideline ว่าเรา จะเข้า ลงจอดที่เรือทิศทางไหนเป็นช่วยช่วยนำร่อง เนาะ โอเค เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย ปลดเบรกก่อนนะครับ ถ้าไม่ปลดเบรกจะออกไปแบบนี้นะ นี่จะออกเป็นตันๆอย่างนี้ นะฮะ ไปได้ แต่ไปได้แค่นี้นะ ถึงเร่งร้อย อย่าลืม นะครับ โอเค ไป ความเร็วอย่าให้เกิน สองร้อย นะครับ สองร้อย นิดๆก็ขึ้นได้แล้ว เนาะ ไม่งั้นเร็วกว่านี้ก็ขาหักนะครับ โอเค เกียร์ขึ้นนะครับ ตั้งเป็น กล้องนะครับ เดี๋ยวผมโยก ครับ ไปเป็นฮัท ตรงนี้ ก็ย้ายมาหน้านี้ ตัวนี้ก็จะใช้กันได้แล้วนะครับ ไม่ใช่ picture อีกแล้วนะ โอเค ไปนำร่อง ตัวที่เพิ่มเติมคือ heading อันนี้คือ heading เครื่องนะครับ หัวเราหันไปทางไหน มันจะบอกเรานะ ว่า หันไปที่เท่าไหร่นะครับ นี่เครื่อง โอเค ส่วนนี้คือ waypoint นะครับ ให้ดูตรงนี้นะ จะเป็นเส้นๆนี้นะ เดี๋ยวเราจะหันนะครับ หัน อ่า เห็นเส้นที่ผมบอกไหมอ่าขยับเข้ามาแล้ว แสดงว่าเราหันถูกนะครับ โอเค หันไปที่ทางนี้ ตรงไหม น่าจะตรงนะ อ่าปรับองศา โอเค อ่า ถูกต้องนะครับ เครื่องเราอยู่ตรงนี้ หันหน้าตามลูกศรนะครับ ตาม waypoint ที่เราเซตเรียบร้อย มีเส้น guideline เรียบร้อย เส้น TACAN guideline ให้เราแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะ ทำการเบี่ยงเข้าเส้นนิดนึง นะฮะ แล้วก็ ลดความสูงลงด้วย โอเค เป็นพื้นน้ำละ ที่เราอยู่สูงไปนะ โอเค ก็เตรียมบินเข้าเส้นนะครับอ่า อันนี้ก็เป็นการช่วยไกด์นะครับ ทำให้เราไม่ต้อง เที่ยวเปิดแผนที่เหมือนสมัยก่อนเนาะ เนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่าเรือมันอยู่ประมาณไหนนะครับ กำลังเข้าเส้น เส้นนำทางเราไปนะครับ ลองดูซิ อ่าในเรดาร์ด้านขวาก็จะเห็นแล้วนะฮะว่าเห็นเรืออยู่ในใน ฮัทนะ ใน ฮัทที่เรดาร์นะ heading ตรงไหม อ่า อาจจะเบี่ยงขวาอีกสักนิดนึง ดูซิเป็นไง โอเคค่อยๆเข้าเส้นแล้วเรียบร้อยนะครับ เรืออยู่ทางนี้แน่ๆนะครับเรืออยู่ทางนี้แน่ๆ อยู่ไหนวะยังไม่รู้นะครับ <laughs> ดูซิ อ่าแล้วเราเวลาเราใส่พิกัดปุ๊บ ทุกอย่างนะครับใส่ในทาแคนตัวกล้องจะเข้าไปสปอตตรงจุดที่เราใส่นะครับ โอเค ผมยังมองไม่เห็นเรือเลยนะ เดี๋ยวมาดูกัน อยู่ห่าง ประมาณหนึ่ง อ่าเรืออยู่ข้างหน้าครับโอเค โอเค เปิดฮุก ก็ เราก็เจอเรือแล้วนะครับง่ายมาก โอเค ก็เดี๋ยวเราลงจอดกันนะครับ ผมก็ไม่ได้จอดนานแล้ว ไม่รู้จะเป็นไง โอเค เรียบร้อย ทัชดาวน์นะครับ อ่ะและอีกอย่างเมื่อกี้ก็ลืมบอกนะครับในเรื่องของมุม เอ โอ เอ ในการลงจอด อ่า แคเรียนะครับ ก็จะมีบอก ที่ทำสมจริงมากขึ้นนะครับ มุมองศาการที่เราเอาท้ายลงก่อน ก็จะเป็นมุมมุมหัวจมูกเครื่องนะครับ ที่ตัวเลขอยู่ในประมาณ แปด แปดจุดศูนย์ แปดจุดหนึ่ง อะไรประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวมันจะมีบอกนะครับ อันนี้ต้องฝึกนะครับ ต้องฝึกมีการใช้ระบบเข้ามา อันนี้ก็ลงจอดได้นะครับ เรียบร้อย ในส่วนของ อืม ตัว TACAN เนี่ยเราสามารถได้ใช้ได้กับทุกอย่างนะครับ ทุกจุด position ไม่ว่าจะสร้างเป็น waypoint หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ หรือ target เป้าหมายหรือ Close Air Support นะครับ เข้าทิศทางไหนนะครับ ออกทิศทางไหน ก็จะมีguideline ให้บินนำหรือทิ้งระเบิดนะครับ เป็นระบบ ซี ซี ไอ พี ก็ได้นะครับ ซี ซี อาร์ พี ก็ได้อ่าแล้วก็เรื่องของอาวุธนะครับ เดี๋ยวจะพูดรวมในคลิปเดียวนะครับ เรื่องของระบบอาวุธที่เพิ่มเข้ามานะครับ มันจะ compatible ที่สุดกับผมลืมปลดฮุกนะครับปลดฮุกพับปีกแป๊บโอเค เครื่องก็ลงในปกตินะครับ โอเค ในเรื่องของอาวุธเนี่ยจะ compatible อ่าจะสมบูรณ์ที่สุดกับระบบอาวุธของ Faction ของ ไอ ที ซี นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Maverick E อ่าจะมีตัวย่อโผล่ขึ้นมา ถ้าเราใช้อาวุธถูกชนิด ตัวฟังก์ชันที่เป็นอักษรพวกนี้จะโผล่ขึ้นมานะครับอพอเรากดปุ๊บนะอาวุธจะถูกเปลี่ยนไปที่ถ้ามุมมองด้านขวานะครับ การเปลี่ยนอาวุธจะถูกเปลี่ยนไปที่ เอ จี เอ็ม หกสิบห้า อี นะครับถ้ากดอีกครั้งหนึ่งจะเป็นระบบกล้องของ Maverick นะครับเซนเซอร์ตัวจับ เราสามารถใส่โค้ดได้โค้ดก็คืออไม่ว่าจะเป็นชี้เป้าด้วยเลเซอร์จากภาคพื้นนะครับ ใส่รหัสโค้ดได้ก็คือยังมีตอนนี้ยังเป็นโค้ด default อยู่ หนึ่ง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  นะครับ เราสามารถเปลี่ยนโค้ดได้ก็กดที่ ยู เอฟ ซี หนึ่งครั้ง แล้วก็ใส่รหัสโค้ดเข้าไปนะครับ แล้วก็ในส่วนของเลเซอร์อ่ะเราก็เปิดนะครับอ่ะก็เปิดเลเซอร์ปกตินะครับ ยิงสัญญาณเข้าไปนะ เปิดกล้องเปิดเลเซอร์ แล้วก็เอา heading ตัวเลเซอร์เนี่ย heading ของเครื่องเนี่ยชี้ให้ตรงนะครับสำหรับ Maverick อ่ะก็มาส่วนของ Maverick G นะครับอาวุธก็เปลี่ยนไปแล้ว เอ จี เอ็ม หกสิบห้า จี นะครับ ก็จะเป็นแกนด้วย texture นะครับอ่ะตัวนี้ก็มีการปรับปรุงนะครับอ่าเมื่อก่อนเนี่ยเราต้องทำการลากเป้าให้ตรงกับเป้าหมายก่อน แล้วยิงได้ทีละชุดนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นระบบ multiple มากขึ้น คือเมื่อเรา launch ออกไป ก็สามารถเปลี่ยนเป้าหมายได้เลยนะครับ เมื่อกล้องมองเห็นนะครับ กล้องนี้อ่าพอยิงปุ๊บอ่าเราเปลี่ยนทิศนะครับ แล้วก็ดูว่าให้สเกลเนี่ยมันอยู่แถวนี้ ก็จะสามารถยิงได้ ต่อเนื่องนะครับ อ่าแล้วก็มาถึง เอ จี เอ็ม แปดสิบแปด ซี อ่าเดี๋ยวกดให้ดูนะครับ เป็น HARM HARM ทำอะไร HARM ไว้ต่อต้านข้าศึกที่ปล่อยคลื่นความถี่สัญญาณเรดาร์นะครับ จะโต้ตอบกับ Active กับพวก Anti Air เสาเรดาร์หรืออะไรสักอย่างที่ส่งสัญญาณนะครับจรวดตัวนี้ ซึ่งในการอัปเกรดของ เอฟ สิบแปด Super Hornet Mod ก็มีเพิ่มตัวนี้เข้ามานะครับ เข้ามาในยังไงก็คือกดไปอีกครั้งหนึ่งปุ่มตัวนี้ผมขอติดไว้นิดนึงนะครับ ตัวนี้ยังไม่ทราบแน่ชัดนะว่ายังไง แต่ เอส พี เนี่ยก็คือเป็นการที่จรวดจะโต้ตอบอัตโนมัติกับ แซม หรือ เอ เอ นะครับที่ถูก detect ขึ้นนะครับ ก็จะยิงออกไปเลย เป็นเหมือนระบบป้องกันตัวนะครับ ที่เพิ่มขึ้นมาในการอัปเกรดของ mod เอฟ สิบแปด นะครับ ที่เหลือก็จะสามารถใช้งานได้ปกติ อันนี้ก็จะเป็น จี บี ยู ห้าสิบสี่ หรือจะเป็น เจ แดม ตัวอื่นนะครับ สามสิบแปด หรืออะไรก็ตาม แต่ระบบนี้มีการปรับปรุงขึ้นมานะครับ ก็คือปรับไปที่โหมดนะครับ ก็จะมี ซี ซี ไอ พี แต่เมื่อก่อนเนี่ยจะเป็น ซี ซี อาร์ พี ตอนนี้จะต้องจะสามารถนะครับตั้งเป็น ซี ซี อาร์ พี Auto ได้แล้วนะครับ ก็เราก็แค่เปิดกล้องชี้ไปที่ Target นะครับ แล้วก็กด Trig นะครับ ยืนยันเหมือนเหมือนกับ point ว่าเราจะใช้ฟังก์ชัน ซี ซี อาร์ พี ที่เป้าหมายนี้นะครับ ก็จะมีเกตขึ้นมาให้นะครับ จะมีเกตขึ้นมาให้ในการทิ้งเนาะระยะของ ซี ซี อาร์ พี ก็คือไม่ต่ำกว่า หนึ่ง กิโลเมตร ความสูงไม่เกิน สามพัน นะครับ โอเค อันนี้ก็เป็น เอส ดี บี ปกตินะครับ เป็นจรวด จี บี ยู สามสิบเก้า แบบลูกเล็กนะครับ ก็ทิ้งได้ปกติเป็นการใช้เลเซอร์ในการชี้เป้านะ โอเค ในตัวนี้ก็หน้าต่างด้านขวาก็เหมือนเดิมครับ ใส่โค้ด ยู เอฟ ซี มีเลเซอร์ Search นะครับ Searching เนาะค้นหาเลเซอร์จากภาคพื้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเลเซอร์ของตัวเครื่องนะครับ อันนี้ก็มีอะไรอีกอ่าแล้วก็ที่เพิ่มมา ตัวกล้องเนี่ย ที จี พี ในสมัยก่อนเนี่ยจะไม่สามารถ mark เข้าไปในฟังก์ชัน mission เพื่อทิ้งระเบิด เจ แดม ได้ตอนนี้ก็มีเพิ่มปุ่ม mark ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวค่อยไปศึกษากันเนาะในคลิปเก่าๆนะครับ ก็จะมีบอกให้ มีอะไรอีกเนาะ น่าจะไม่มีแล้วนะ มีอะไรอีกไหมเดี๋ยวผมดูก่อน อันนี้ก็เป็น อันนี้แนะนำไป อา อาวุธเรดาร์อ่าโอเคโอเคเกือบลืม อ่า เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้นะครับ ไหนดี เอาเป็น เรดาร์อ่าตอนนี้เราอยู่ที่เรือรู้สึกผมจะวางข้าศึกไว้นะครับ ตัวนี้แถวนี้มั้ง ไม่รู้เหมือนกันเนาะ เดี๋ยวไปดูกันกด คอนโทรล R นะครับเปิดเซนเซอร์เรดาร์ โอเค โอเค เซนเซอร์เรดาร์เปิดเรียบร้อยแต่ว่าอันนี้ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ Air to Air ดูที่หน้าปัดนะ Air to Ground จะเปลี่ยนอัตโนมัตินะครับ ก็จะเป็น ใช้เป็นพวกเอ่อ Maverick นะครับ ดี หรืออะไรพวกนี้นะครับ ปรับอาวุธกันเนาะ เป็น ground อาร์ จี อ่ะ โอเค เป็น แอร์ค่ะ อ่าเซนเซอร์ก็เปลี่ยน อาวุธ ปรับ โอเค เป็นแอร์เรียบร้อยอาวุธแอร์นะ แรมโอเค อ่ะเดี๋ยวไปเริ่มกันนะครับ เอ่อผมต้อง ทำการ บิน บิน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  เดี๋ยว take off ข้างหน้านี้เลย เนาะ โอเค ตอนแรกว่าจะทำเป็นคลิปสั้นๆแต่จะไม่สั้นแล้วนะ อ๋อ มันเท่ได้ใจจริงๆ โอเค น่าจะเตรียมใกล้ launch ดู ทางด้าน นี้นะครับ อย่าง พร้อม อัดกำลังเครื่องเรียบร้อย Let's go โอเค โอเค อันนี้ก็เราก็บินออกมาแล้วเนาะ โอเค ผมลดความเร็วลงนะครับ อ่า มีการตรวจจับที่เรดาร์บางอย่างนะครับ อันนี้เป็นเรดาร์ ground ของวานิลาครับ ตรวจจับบางอย่าง แต่ว่าเดี๋ยว ผมจะ sample ให้ดู คร่าวๆนะครับ โอเค ก็จะเป็นรถนะครับ อันนี้เราปรับเป็นอาวุธเป็นแอร์นะครับ ค้นหาดูซิ มีอะไรโผล่เข้ามาในเซนเซอร์ไหม ยังไม่เจออะไรนะครับ อ่า เจอบางอย่างนะ ที่เรดาร์ ข้างบนนี้ โอเค กด insert นะครับ ให้รูปเพชรตรงนี้ขึ้นนะครับ อ่า ขึ้นแล้ว เราใช้ลูกศร กด alternate บวกนะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเค เรียบร้อยนะครับ ในการล็อกเป้าระบบอาวุธเชื่อมกับ อันนี้ก็ล็อกได้แล้วนะครับ ไม่รู้ว่าห่างไปเท่าไหร่ รู้แต่ว่าล็อกได้ก็ยิงเลย นะครับ อันนี้เพิ่มขึ้นมาก็คือ เอ่อ เป็นระบบล็อกโดยใช้เรดาร์นะครับ ไม่รู้เหมือนกันจะกระทบเป้าหมายไหม รอดู โอเคเรียบร้อยนะครับ อ่ะยิง พอจดเจอก็จดเจอเลย เนาะ อีกสิบเอ็ดวิถึงเป้าหมายสิบเก้าอ้าวถึงแล้ว โอเค เรียบร้อยครับ โดนยิงเรียบร้อย ไม่เหลืออะไรแล้วเนาะ ก็ เป็นเบื้องต้นนะครับเบื้องต้นในการใช้ ระบบที่เพิ่มใหม่เข้ามานะครับในการล็อก ในการนำร่อง keyword วันนี้ก็คือนำร่องนะครับ ว่า แล้วก็เรื่องปุ่มเนาะ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ก็ยังไงก็เพื่อนที่ชื่นชอบนะครับก็ไปฝึกไปใช้งานกันนะครับ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับเวลามีอะไรอัปเดตนะครับก็มาสนุกสนุกก็เดี๋ยวมาเจอกันนะครับขอบคุณมากครับขอให้ทุกท่าน มีความสุขมากๆครับสวัสดีครับ